สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำหลังเกม Los Angeles Lakers นะครับ วันนี้ Los Angeles Lakers ไปเยือน Golden State Warriors ซึ่งแฟน Lakers เนี่ยมีข่าวร้ายอยู่หนึ่งข่าว นั่นคือ lebronjames จะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้นะครับ ส่วนฝั่ง Golden State Warriors เนี่ยก็ยังไม่มีคริสพอลเช่นกัน ซึ่งแหมผู้สันทัดกรณี อี เอส พี เอ็น อย่างเงี้ยเทให้ Golden State Warriors ชนะ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เรียกว่าโอกาสชนะเนี่ยสูงมากๆ เราเนี่ยเอาจริงนะ เราตื่นเช้ามาเนี่ยพอเห็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใจหนึ่งก็ยอมแพ้ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเอานะ เราก็แหย่รังแตนซะหน่อย เอาไปกวนๆซะหน่อยเผลอๆเหมือนจะคดีพลิกนะ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย Golden State Warriors เนี่ยเขามีการปรับ line-up นิดนึง เขาเอาเคอรี่คู่กับน้องป๊อต แล้วก็มีเดมอนกรีนวิกกิน คูมิงกาลงล็อกมากๆ ซึ่งเปิดเกมมาเนี่ย ฝั่ง Golden State Warriors ออกนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกม รูปเกมดูดีกว่า เคอรี่ร้อนแรงยังแบบ เคอรี่นี่ top form ตั้งแต่หัววันขึ้นนำไปก่อน แล้วก็พอชุด สอง มีการขยับเดมอนกรีนออก Lakers ถึงจะตามตีเสมอได้และได้ขึ้นนำอยู่แวบหนึ่ง แต่สุดท้ายท้ายเกมเนี่ยก็เป็น Golden State Warriors ที่ระบบดีกว่า จบ quarter แรก Golden State Warriors ขึ้นนำไปก่อน สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบแปด quarter ที่สองเนี่ยมันสูสีกันมากๆ แล้วมันก็มีอยู่ชุดหนึ่งโดน run คือตอนนั้นเนี่ย Austinreaves จับเคอรี่จับเท่าไหร่ก็จับไม่อยู่ละ คือเรารู้คือเป็นการดูบาสที่คิดถึงเดนิสชูเดอร์มาก ถ้ามีเดนิสชูเดอร์มาจับเคอรี่คงดีกว่านี้ Austinreaves จับเท่าไหร่ก็จับไม่อยู่ โค้ชดาวินแฮมเขาคิดเร็วนะ เขาเปลี่ยนเอาแม็กคริสตี้ลงมาจับ ก็แต่ว่าพอเอาแม็กคริสตี้มาจับเคอรี่ในวันที่เคอรี่เข้าฟอร์มแล้วอะเอาเอาช้างมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่ เคอรี่ก็ยิงแสกไปอีกทีนึง ตรงนั้นเนี่ย ผมว่า แปด แต้มเนี่ยเบรกเกมได้ละ แต่ว่าโค้ชเขายังไม่เบรก เราก็สวนกลับมาได้ สอง เป็น หก โดนโกลเด้นยิง สาม เสียอีก สอง กลายเป็นว่ากว่าจะเบรกแต้มเนี่ย จากจะเบรก แปด เบรกโมเมนตัมไปเบรก สิบเอ็ด สิบสอง นู่น แล้วแต่ว่าโมเมนตัมมันไปละ ก็เบรกได้ประมาณนึงอะแล้วก็มาโดนดึงตัวประกบอีกทำแต้มไปอีก จบ quarter สอง Golden State Warriors นำ หกสิบเจ็ด ต่อ ห้าสิบหก ถึงตรงเนี้ยโอกาสแพ้สูงมาก เข้าสู่ quarter ที่ สาม ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่อง Golden State Warriors ใน quarter ที่ สาม เนี่ยนำไปแบบ สิบ กว่าแต้มนำไป สิบห้า สิบหก แต้ม ได้ run เจ็ดสิบ ได้ run แปดสิบ จบ quarter สาม Golden นำ เก้าสิบแปด ต่อ เจ็ดสิบสอง ณ ตรงเนี้ยผมจำยอมแล้วนะ ผมยอมแพ้ละ เข้าสู่ quarter ที่ สี่ แม้ว่า Lakers จะมีช่วงเวลาที่ตีตื้นมาเหลือ สิบ คะแนน แต่คุณภาพเกมเนี่ยมันเป็น back to back ด้วย ถ้าจะดื้อเล่นในเกมที่เป็นรองไปเยือนด้วย แหมมันก็เปลืองพลังงานเนอะสู้เก็บแรงไว้เก็บพรุ่งนี้ดีกว่า ท้ายเกมเนี่ยโค้ชดาวิดแฮมเขาก็ถอดละหกนาทีสุดท้ายเขาก็เอาชุดสามลงเล่นก็เป็นชุดสามเล่นกันก็ยังสู้ไม่ได้จบเกม Golden State Warriors ชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบ นะครับสถิติหลังเกมเนี่ย Golden State Warriors ดีกว่าทุกอย่างเกมวงในสูสีกันได้ ห้าสิบแปด เท่ากัน Golden State Warriors fast break มากกว่าได้ไป สิบสาม คะแนน Turnover Lakers เยอะกว่า สิบเอ็ด ครั้งแล้วก็ Golden State Warriors เนี่ยผู้เล่นสำรองโกยแต้มไป สี่สิบหก คะแนนนะครับแล้วก็สถิติ สาม แต้มเนี่ย Golden State Warriors ดีกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Lakers ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมมาเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับประเด็นแรกนะครับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขาคนนี้เท่านั้นนะครับนั่นคือ stephencurry stephencurry เนี่ยวันนี้กดไป สามสิบสอง คะแนน สาม steal แปด assist แล้วก็เล่นอย่างนี้ field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิง สิบสาม ลง หก field goal สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ เป็น เป็น big game ของเคอรี่เลยก็ว่าได้นะในสายตาผมอะคือวันนี้ Lakers เนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้า Lakers จะไปไม่ถึงไหนเนี่ยเพราะผู้ผู้เล่น Lakers อะไม่มีตัวที่ไปหยุด star ฝั่งตรงข้ามดีๆอะ คือเราไม่มีเหมือนสมัยก่อนไม่มีเดนิสชูเดอร์เอ้ยไม่มีเดนิสชูเดอร์ไม่มีคารูโซอะไรอย่างเงี้ยที่ล็อกดาวน์การ์ดดีๆตอนนี้ Lakers ไม่มีตำแหน่งนั้นเลย พอเป็น austinreaves เนี่ยนี่คือบ่อน้ำมันอย่างชัดเจนบ่อน้ำมันซาอุชัดๆ austinreaves จับ พยายามนะ แต่ว่า ระบบของ Golden State Warriors การสกรีนช่วยมี draymondgreen กลับมาเคอรี่เล่นง่ายขึ้นแล้วก็การยิงแต่ละลูกของเคอรี่ มัน มันเกินคนไประดับหนึ่งเลยอ่ะคือเขาหยุดยิงแบบง่ายๆอ่ะแล้วมันยิงแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์สูงสูงซึ่งวันนี้ศักยภาพของเคอรี่เนี่ยผมว่าคือผมดูตั้งแต่ต้นเกมนะผมรู้สึกว่าเคอรี่เนี่ยวันนี้ top form แน่ๆแล้วมันก็ top form อย่างที่ผมคิดแล้วก็จะไม่มีใครหยุดเขาอยู่วันนี้เคอรี่อยู่ในฟอร์มที่ดีมากๆในในความรู้สึกของผมนะแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ย ในสายตาเลยคือรู้สึกว่าอาจจะเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนี้ไม่แพ้กับเคอรี่ผมยกให้เป็นของเดมอนกรีนนะครับเดมอนกรีนเนี่ยมีแปดคะแนนห้า assist เจ็ด rebound เดมอนกรีนเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เรารู้เลยว่าเวลาเขาอยู่ในสนามเนี่ย Golden State Warriors จะเล่นดีกว่า จะได้แต้มเยอะกว่าจะเสียแต้มน้อยกว่าผมบอกเลยนะว่าวันนี้จุดแพ้ชนะของ Lakers กับ Golden State Warriors เนี่ยคือเดมอนกรีน ผมไม่ค่อยเห็นใครหยุด anthonydavis ได้แบบ ได้อยู่หมัดอะ คือ anthonydavis เนี่ย นอกจากโยคิดกับเอมบิดเนี่ยคนอื่นเนี่ยผมว่าเขาใครก็ได้ แต่เขาจะเหนื่อยหน่อยกับการเจอเดมอนกรีนเหลี่ยมป้องกันดีมากจะเข้ามาโพสเดมอนกรีนเขาก็ดันให้ anthonydavis อยู่ระยะไกลห่วงจะหมุนมา hook เนี่ยมันก็ต้องเลยเส้นปะไปแล้วกว่าจะ hook เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงผมมองว่าวันนี้ คือเรานึกถ้าเป็นแฟน Lakers เนอะเราเราทำหลังเกม Lakers คุณจำวันที่เลบรอนไม่ได้ลงกับยูทาห์แจ๊สนะถ้าผมจำไม่ผิดอะสักเกมหนึ่งอะเกมกับยูทาห์แจ๊สแหละแล้ววันนั้นเนี่ยเราเล่นดีมากจนใครหลายคนบอกไม่ต้องมีเลบรอนก็ได้ แต่วันนั้นเนี่ย anthonydavis เขาเจาะในได้ไงคนอื่นก็เล่นได้ตามแต่วันนี้เดวิสเนี่ยพอมันเจาะ Draymond Green ไม่ได้มันก็เหมือนมีมีดาบดาบเดียวอะพอแทงไม่เข้าเนี่ยอย่างอื่นมันก็ฟันไม่ได้ คืออาวุธหลักวันนี้คือเดมอนกรีนเอ anthonydavis ซึ่ง เดมอนกรีนหยุดอยู่สนิท ผมว่าแฟน Golden State Warriors ที่มันก็จะมีแฟนบางส่วนนะที่สาปส่งเขาอะ ผมว่ายังไงเขาก็ก็สำคัญกับ Golden State Warriors เสมอในความรู้สึกผมนะทั้งการลงมาเมื่อไหร่เกมรับก็ดีทั้งเมื่อนั้นแล้วก็การหยุดผู้เล่นวงในฝั่งตรงข้ามยังต้องเป็นเขาเสมอผมว่าเดมอนกรีนยอดเยี่ยมมากๆในในความรู้สึกส่วนตัวนะก็ยกให้เป็นพระรองในเกมวันนี้ละกันเคอรี่โดดเด่นจริงๆแล้วก็ ประเด็นที่สามผมมองว่า เท่าที่ดูจากเกมวันนี้นะผมรู้สึกว่าจากนี้ไปเนี่ยครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ย น่าจะเป็นความสุขของแฟน Golden State Warriors ละผมรู้สึกว่าอย่างวิกกินเนี่ยวันนี้ดูดีมีอนาคตเลยวิกกินมียี่สิบคะแนนมีสอง assist มีสาม rebound field goal ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ jonathankuminga มาตรฐานสูงมากตอนแรกไม่หลุดเลยมีสิบสองคะแนนแล้วก็ช่วย rebound ได้สามครั้งมีสาม assist เด็กคนนี้เล่นดีมากๆค่าบวกบวกยี่สิบห้าเท่ากับเคอรี่แล้วก็น้องป๊อตน้องป๊อตเนี่ย ป๊อตเซียมสกี้เนี่ยแม้ว่าคือคือตอนนี้พอดูสถิติกับความรู้สึกเนี่ยจะต่างกัน ตอนดูในเกมเนี่ยรู้สึกดีกับป๊อตเซียมสกี้มากผมรู้สึกว่าป๊อตเซียมสกี้เนี่ยแบบโอ้โห ช่วงเวลาที่ run ขาดในช่วง quarter สองเนี่ยผมว่าไอเด็กคนนี้มันแสบมันยิงได้มันสร้างจังหวะเกมได้มันพักบอลได้ คุณว่ามันเป็น rookie ที่มีสิบคะแนนมีเก้า rebound มีหนึ่ง assist ผมว่า สำหรับผมนะสถิติเนี่ยมันอาจจะดูน้อยไปนิดสำหรับบางคนเนี่ย field goal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ผมชอบชอบ ผมผมคิดว่า rookie ที่ยึดตำแหน่งตัวจริงและเล่นได้ขนาดนี้ มันยอดเยี่ยมจริงๆนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงกับน้องป๊อตนะเดี๋ยวคอมเมนต์บอกกันแล้วผมรู้สึกว่าพอตอนนี้ พอเหมือนเดมอนกรีนกลับมาอยู่ในร่องในรอยเหมือนเราไม่ต้องลุ้นความขึ้นลงของ klaythompson ก็ไปลุ้นน้องป๊อตแทนแล้วก็วิกกินกลับมาสู่ร่างเดิมเนี่ยผมรู้สึกว่าครึ่งฤดูกาลหลังของ Golden State Warriors เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่ดูสนุกละแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยวันนี้มูดดี้ก็ดุมีสี่คะแนนลงมาวันนี้มูดดี้ดุมากนะในความรู้สึกผมแล้วก็ ลูนี่ลงมาแป๊บๆ แต่ก็ช่วยทีมได้มี สอง คะแนน klaythompson วันนี้ก็ไปทะเลอีกแล้วยิง เก้า ลง หนึ่ง มี สาม คะแนน แล้วก็วันนี้แจ็คสันเดวิดกดไป สิบเจ็ด คะแนน เล่นกับเคอรี่ได้ดีมากนะครับสำหรับคนสองสำหรับแจ็คสันเดวิดก็แปลกประหลาดเหลือเกิน กลายเป็น rookie ขึ้นมาแบกทีมสำหรับ Golden State Warriors ประเด็นที่สี่ ลอสแอนเจลิส Lakers พูดถึงประเด็นหนึ่งแล้วกันถึงจุดหนึ่งแล้วกัน ผมผมว่าวันนี้ ถ้าเรารู้สึกเลยว่า เอาเอาที่ตาไม่เห็นก่อน เอาที่ความรู้สึกของคนดูบาสก่อน ผมรู้สึกว่าวันนี้ เราเหมือนซังกะตายไปหน่อย เราเหมือนทีมขาด energy บางอย่างยังไงไม่รู้ เรารู้สึกว่ามันโดน fast break ง่ายเกินไป เรารู้สึกว่าการตัดสินใจในการเลือกเล่นจังหวะจบ หลายครั้งมัน มันไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุด นะมันมันน่าจะจบได้ดีกว่านี้ แล้วก็เมื่อ anthonydavis โดนดึงออกไปไกลห่วง เขาเอา anthonydavis เนี่ยไปเล่นกับแบบต้องลาก anthonydavis ขึ้นมาเหนือห่วงเสมอ เมื่อเดวิสอยู่ไกลห่วง เกมวงในมันก็จะโบใช่ไหม แต่ทำไมปีที่แล้วเรารอด ปีที่แล้วเนี่ยจะมีเลบอนจะมีแวนเดอร์บิลเนี่ยไปเกะกะตรงนั้น พอวันนี้มันเป็นลุยฮาชิมุระกับเป็นทอเรนสปินสองคนนี้ ป้องกันดูดีนะ แต่ป้องกันแบบช่วยอาจจะไม่ดีเท่าเลบอน ผมดูไปเนี่ย แล้ววันที่วันนี้ที่มันโดน คุณรู้สึกเลยว่าวงในแม่งโบชิบหายเลย คนที่ผมคิดถึง <laughs> ผมคิดถึงลุงเจม ผมเชื่อว่าถ้าลุงเจมอยู่อ่ะ ลุงเจมจะไม่โดน คือเหมือนเขาดึงเดวิดออกแล้วสองตัวใหญ่เขาไปลุมกินโต๊ะใต้แป้น ถ้าลุงเจมอยู่คู่ลุยฮาชิมุระที่แถวแถวใต้แป้นอ่ะ ผมว่าจะไม่โดนลุมกินโต๊ะแบบนั้น คนที่ผมคิดถึงเนี่ยกลายเป็นคิดถึงลุงเจมในการเล่นบทบาทนี้ ก็น่าเสียดายที่วันนี้ลุงไม่ได้ลง ถ้าลุงลงเนี่ยบางทีลุงลงนี้อาจจะขายหมูหันอยู่แถวราชบุรีแฮ่ ซึ่งวันนี้ถ้าลุงลงเนี่ยเกมก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้แหละ ก็ก็น่าเสียดาย ก็วันนี้ทอร์เรนสปินมี สิบสอง คะแนน ลุยฮาชิมุระมี แปด คะแนน anthonydavis เมื่อไม่มี draymondgreen ทำแต้มได้สะดวกโยธิน วันนี้มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน สิบห้า rebound แต่ช่วงเวลาคุณลองไปดูนะ ช่วงเวลาที่เจอ draymondgreen เนี่ยจะเหนื่อยหน่อย austinreaves มี สิบหก คะแนน แต่ก็ เกมรุกดีมากๆแล้ว แต่ว่าเกมรับเนี่ยก็จับเคอรี่ไม่อยู่จริงๆ ดีโล สิบแปด คะแนน เก้า แอสซิสต์ก็ยอดเยี่ยมมากๆ ตำหนินิดเดียว ตำหนินิดเดียวจริงๆ คือผมรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราดูเนี่ย เรารู้สึกว่าสเปนเซอร์ดินวิดี้ลงมาเมื่อไหร่เนี่ย ทีม คือเหมือนชุดชุดตัวจริงอ่ะมันเหมือนพลังหมดอ่ะ แต่พอหยอดสเปนเซอร์ดินวิดี้ลงมาเขาเล่นดีเว้ย เราเราเห็นตั้งแต่ในเกมแล้ว เฮ้ยสเปนเซอร์ดินวิดี้มันทำให้ energy มันดีนะ ลงมาแล้วมันดูทีมมันดูดีขึ้น แต่เหมือนโค้ชเขาใช้น้อย วันนี้เขาใช้สเปนเซอร์ดินวิดี้ไป สิบเจ็ด นาที แล้วก็ถ้าดูสถิติบวกลบเนี่ย ช่วงเวลาที่สเปนเซอร์ดินวิดี้อยู่ในสนามเนี่ยเขาเป็นคนเดียวในทีม Lakers ที่บวกหกที่เหลือลบทั้งทีมแปลว่าช่วงที่เขาเล่นเนี่ยมันดีแต่ดาวินแฮมเนี่ยเลือกใช้เขาน้อยไปดินวิดี้มีห้าคะแนนมีสามแอสซิสต์ก็ถือว่าน่าจะเป็นเกมพิสูจน์ที่หลังจากนี้ดินวิดี้น่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับก็ภาพรวมเนี่ย วันนี้หลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชมเคอรี่แหละว่าวันนี้ในวันที่เคอรี่ฟอร์มมาขนาดนี้ไฟฝั่ง Golden State Warriors ก็ต้องมอบบอลให้เคอรี่เล่นแล้วทุกคนเนี่ยก็คอย support เขาซึ่งเขาเป็นคนทำได้ดีมากจุดกระแสได้ดีมากๆแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยวันนี้เคอรี่เนี่ยแอสซิสต์ หกพัน ครั้งกลายเป็นผู้เล่นคนที่แปดที่ทำ สองหมื่นสามพัน คะแนนแล้วก็ หกพัน แอสซิสต์เท่ากับแบบเทียบเท่าอยู่ในระดับเดียวกับ lebronjames รัสเซลเวสต์บรูคโคบี้ไบรอันเจมส์ฮาร์เดนออสการ์โรเบอร์สันเจอร์รี่เวสต์และก็จอห์นฮาริเชกนะครับอ่ะก็ลุ้นกันต่อไปแล้วก็แฟนโกลเด้นเนี่ย สุดท้ายเลยคริสพอลใกล้จะกลับมาละผมมองว่าถ้าคริสพอลมาแล้ว klaythompson ไปอยู่ในชุดสองแล้วเขาโฟกัสแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยเขาจะเอาเคกับคริสพอล run ชุดสอง ถือว่าการได้น้องป๊อตขึ้นมาเนี่ยน้องป๊อตโผล่มาชุดหนึ่งเราเล่นประมาณนี้วิกกินกับเดมอนกรีนกลับมาประมาณนี้ มองข้ามโกลเด้นไม่ได้จริงๆนะในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่าโกลเด้นเนี่ย ยังเป็น <laughs> ยังเป็นตัวอันตรายนะถ้าเคอรี่ยังเล่นมาตรฐานนี้แล้วเดมอนกรีนวิกกินคือร่างนี้ใครที่ตัด Golden State Warriors จากสารระบบลุ้นแชมป์เนี่ยผมขอให้หยิบชื่อเขามาใส่เป็นม้ามืดแบบแถวสามซะหน่อยยังน่ากลัวอยู่นะครับเอาละคิดเห็นประเด็นไหนคิดตรงกันไม่ตรงกันก็แชร์ไอเดียกันได้นะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ